สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเปิดใจเสียใจพิการแต่กำเนิดหมอไม่ออกใบรับรองให้บอกช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อวันที่ 27 เมษายนนางสาวโบนามสมมุติเปิดใจกับข่าวสดออนไลน์หลังจากไปทำเอกสารให้แพทย์รับรองว่าเป็นผู้พิการมีนิ้วมือข้างละ3นิ้วมาตั้งแต่เกิดแต่แพทย์ไม่ออกเอกสารรับรองให้เพราะมองว่าสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์คนพิการนางสาวโบกล่าวว่าตนอายุ 38 ปีแล้วมีนิ้วข้างละ3นิ้วไม่ใช่5นิ้วเหมือนคนทั่วไปเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดเพราะตอนที่แม่ของตนคลอดที่บ้านไม่ได้ไปคลอดที่โรงพยาบาลประกอบกับแม่เป็นหัดเยอรมันเมื่อตนออกมาก็เป็นแบบนี้เลยซึ่งก่อนหน้านี้คุณแม่ได้ให้คนไปทำเรื่องขอบัตรพิการอยู่หลายครั้งแต่ตนไม่ยอมไปเพราะรู้สึกอายแต่ก็ต้องไปใช้สิทธิ์ของตนเองจึงได้ตัดสินใจไปขอเอกสารรับรองจากทางโรงพยาบาลแต่แพทย์แจ้งมาว่าตนไม่ใช่ผู้พิการเพราะว่าสามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยการจะออกใบรับรองว่าเป็นคนพิการจะต้องมีกฎเกณฑ์และเงื่อนไขซึ่งตนไม่เข้าเกณฑ์นั้นจึงไม่สามารถออกใบรับรองให้ได้แต่ถ้าหากเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ตอนแรกร่างกายสมบูรณ์แต่เกิดอุบัติเหตุแล้วจำเป็นต้องตัดมือทิ้งกรณีนี้จะสามารถออกบัตรเป็นคนพิการได้เพราะเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจและเสียความรู้สึกไปหาหมอ2ที่หมอบอกแบบเดียวกันหมดบอกว่าเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แต่ความเป็นจริงแล้วเราเกิดมาก็เป็นแบบนี้เลยไม่ได้อยากอยู่ในสภาพนี้เพราะทำอะไรก็ลำบากจะเอาอะไรก็ไม่สะดวกแต่ว่าต้องปรับตัวแล้วอยู่กับมันให้ได้เราไม่ได้อยากจะไปบอกหมอว่าเราเป็นคนพิการให้ออกบัตรคนพิการให้หน่อยแต่เราไปเพราะอยากใช้สิทธิ์รักษาสิทธิ์ของตนเองนางสาวโบกล่าวทั้งนี้ตนมองว่ากรณีดังกล่าวมีหลายคนที่ไม่ได้รับสิทธิผู้พิการทั้งที่พิการมาตั้งแต่กำเนิดจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาการตัดสินใหม่ว่าแบบไหนที่เป็นผู้พิการจริงๆอย่างตนที่พิการมาตั้งแต่กำเนิดก็ควรจะได้รับสิทธินั้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ